เชิญครับสำหรับใครที่กำลังหาที่ลงเพื่อกำลังตำหนิเลโอเนลเมสซี่ที่ยิงจุดโทษไม่เข้า หรือว่าเขาไม่มี รายชื่อบน scoreboard อะไรอย่างเงี้ยที่เหมือนแบบเอ้ยเมสซี่เล่นไม่ดีหรืออะไรเงี้ยก็เชิญมาคอมเมนต์ด่าที่คลิปผมได้เลยนะ แต่ทีนี้เนี่ยผมอาจจะมีการจดชื่อไว้เล็กน้อยในวันที่เลโอเนลเมสซี่เล่นดีขึ้น ผมจะรออ่านคอมเมนต์ของพวกคุณนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ธุรกิจอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงหลังเกมศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายเลกวันก็เป็นศึกที่ทางปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยจะต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอัลมาดริดก่อนนะครับ ก็วันนี้เราก็ชนะไปที่1-0นะ แต่เพียงแค่ว่ามันมีจุดหลายจุดที่เราต้องตำหนินะครับ โดยเฉพาะเลโอเนลเมสซี่วันนี้เนี่ยโดยส่วนตัวผมนะครับผมก็ รู้สึกผิดหวังเล็กๆนะครับที่เขาพลาดจุดโทษไปนะครับเพราะว่ามันเป็นนัดที่สำคัญด้วยเนาะแล้วก็เราก็ยังไม่สามารถทำประตูได้อะไรเงี้ยก็รู้สึก fail เหมือนกันนะครับที่เลโอเนลเมสซี่เนี่ยพลาดจุดโทษ แล้วก็ด้วยการเล่นของเลโอเนลเมสซี่เองด้วยนะครับในช่วงครึ่งแรกเนี่ยมันก็ น่าตำหนินิดหน่อยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันที่ line up กันสักหน่อยนะครับ line up ในวันนี้เนี่ยก็มาในรูปแบบระบบ 4-3-3 นะครับซึ่งวันนี้เลโอเนลเมสซี่ดิมาเรียแล้วก็เอ็มบัปเป้เนี่ยจะเป็นตำแหน่ง role กันซะส่วนใหญ่ แต่วันนี้เอ็มบัปเป้เนี่ยก็คือจะเล่นไปทางปีกซ้ายนะครับส่วนเลโอเนลเมสซี่เนี่ยจะเล่นเป็นหน้าต่ำแน่นอนอยู่แล้วแต่เยื้องขวาเนาะทางดิมาเรียเนี่ยก็คือเล่นทางปีกขวาแล้วก็ตัดเข้ามาเล่นในตรงกลางบ้างเหมือนตำแหน่งเลโอเนลเมสซี่ตอนที่อยู่กับบาร์เซโลนานะครับส่วน 3 กองกลางของเรานะครับวันนี้ก็จะมีวารัติ ปาเรเดส แล้วก็เปเรล่าเนาะส่วน back four นะครับเริ่มต้นจากวิงแบ็กก่อนวิงแบ็กเนี่ยก็จะเป็นนูโน่แมนเดสนะครับวันนี้น้องแม่งเล่นดีนะ ส่วนแบ็กฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นฮาคิมี่นะครับส่วน2เซนเตอร์แบ็กของเราก็จะมีเคเมมเพ่กับมาร์ควินยอสนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยแทบจะไม่ถ่ายให้เห็นเลยเพราะว่าวันนี้ได้รับงานน้อยมากนะครับส่วนผู้รักษาประตูนะครับก็เป็นดอนนารุม่าเนาะก็ตามที่ทุกคนคาดนะครับในเมื่อกองหลัง2คนได้รับงานน้อยมากผู้รักษาประตูเราก็แทบไม่ได้รับงานเลยเนาะ ส่วนทางฝั่งเรอัลมาดริดเนี่ยก็มาในรูปแบบ 4-3-3 เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มไปที่กองหน้าก่อนนะครับกองหน้าเนี่ยวันนี้ก็จะมีเบนเซม่านะครับเล่นเป็นหน้าต่ำนะครับส่วนปีกซ้ายเนี่ยจะเป็นวินิซิอุสจูเนียร์เนาะส่วนปีกขวานะครับก็จะเป็นอาเซนซิโอนะครับส่วน3กองกลางของเขาก็มาตามสไตล์ของเขาแหละฮะตัวเก๋าเลยเล่นเน้นแก่ไม่เน้นเด็กนะครับก็จะมีโครสคาเซมิโร่แล้วก็โมดริชนะครับส่วน4 back four เนี่ยก็จะมีเมนดี้อาราบาเมริเตากาบากาวแล้วก็ผู้รักษาประตูเนี่ยวันนี้ต้องชื่นชมนะว่ากูตัวแกเซฟเยอะจริงๆนะครับก็คือกูตัวนั่นเองวันนี้เรามาพูดกันถึงรูปเกมกันซะหน่อยเนาะก็ผมเนี่ยถ้าไม่นับจุดโทษที่เลโอเนลเมสซี่ยิงไม่เข้านะผมอยากพูดว่าในช่วงครึ่งแรกอะเลโอเนลเมสซี่อะคือ พูดยังไงดีคือเหมือนแบบวันนี้ไม่ตื่นนะครับเหมือนมีความรู้สึกว่าวันนี้เหมือนเอาจริงๆทั้งทีมอะผมรู้สึกว่าทั้งทีมวันนี้เล่นแปลกๆเล่นบอลช้าแปลกๆโดยปกติเนี่ยผมหรือว่าผมเข้าใจว่าเหมือนพอสปรับแผนหรือเปล่าเพราะว่าปกติบอลทางเปเชเนี่ยจะเร็วมากนะครับไม่มีทางแบบว่ายึกยักส่งไปส่งมาคือแม่งเน้นบุกเน้นบุกอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้เนี่ยวันนี้ก็คือก็ต้องเข้าใจก่อนว่า แม่งคือกองกลางของเรอัลมาดริดอ่ะคือรับแน่นนะครับวันนี้เนี่ยเราแม่งแทบจะไม่สามารถขึ้นเกมทางตรงกลางสนามได้เลยเนาะเราก็ต้องไปขึ้นกันทางเอ็มบัปเป้แต่นี้ผมไม่แน่ใจว่าเราขึ้นไม่ได้หรือเราไม่ขึ้นกันแน่แต่พอเอาจริงๆมันก็มีจังหวะหลายจังหวะเหมือนกันนะที่เราขึ้นเกมจากทางตรงกลางโดยมีเลโอเนลเมสซี่แล้วก็แวรัตติอะไรเงี้ยจะสามารถขึ้นเกมทางตรงกลางได้แต่ทีนี้เนี่ยหลายๆคนในทีมเลือกที่จะฝากบอลให้เอ็มบัปเป้เลี้ยงขึ้นไปซึ่งมันทำให้ผมรู้สึกว่ามันขาดตัวจบสกอร์แล้วเลโอเนลเมสซี่ไม่สามารถเป็นตัวจบสกอร์ได้นะครับผมพูดตามตรงว่าเพราะเลโอเนลเมสซี่ไม่ได้ยืนในจุดที่สามารถยิงประตูได้เลยผมก็ยังสงสัยอยู่ว่าเพราะว่าเลโอเนลเมสซี่เขาบอกเขาจะลดตำแหน่งตัวเองลงมาให้ยืนต่ำลงหรือเปล่าตั้งแต่ต้นซีซั่นก่อนที่จะเริ่มเล่นผมกำลังคิดอยู่ว่าเลโอเนลเมสซี่ทำแบบนั้นหรือมันเป็นแผนการเล่นมันเป็นแท็กติกการเล่นที่เลโอเนลเมสซี่จะมาเป็นคนที่รอรับบอลจังหวะ2บางทีมันเยื้องไปตรงจังหวะท้ายด้วยซ้ำอ่ะมันก็เลยทำให้เลโอเนลเมสซี่เนี่ยโอกาสยิงคือน้อยมากนะครับแต่ก็มีแต่ส่วนใหญ่คือติดยิงติดหมดอะนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือดีมาเรียก็เป็นคนที่รับหน้าที่ในการเข้าฮอตเนาะก็มีจังหวะหลายจังหวะที่น่าเสียดายนะครับก็มีจังหวะที่เปิดโอ้ยเอ็มบัปเป้แม่งเลี้ยงหลุดเข้าไปเปิดเข้าหาดีมาเรียดีมาเรียยิงออกข้ามคานไปจังหวะนั้นนี่น่าเสียดายนะน่าเสียดายมากแต่ว่าก็เข้าใจแหละว่ามันยิงยากบอลมันแรงเลยด้วยเนี่ยผมถึงบอกว่าวันนี้ทีมปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยแม่งมันรู้สึกเหมือนคนหมดแรงอ่ะมันเล่นเหมือนคนหมดแรงนะก็จะมีแค่ที่ผมเห็นแบบที่แบบวิ่งกันหนักๆเลยนะจะมีเวรัตติเอ็มบัปเป้แล้วก็นูโน่แมนเดสนะครับคือทางฝั่งซ้ายเนี่ยโหวิ่งสุดจริงนะครับส่วนทางเมสซี่เนี่ยก็อย่างที่ทราบกันอยู่แล้วก็คือเน้นเดินนะครับก็คือเน้นเดินแล้วรอจังหวะแล้วค่อยวิ่งทีเดียวแล้วค่อยไปทำประตูอะไรประมาณนี้เนาะแต่วันนี้รู้สึกว่าเมสซี่เดินเยอะไปนิดนึงอันนี้คือเท่าที่ผมเห็นนะแต่ว่าถามว่าแย่ไหมมันไม่ได้แย่เว้ยคือวันนี้โดยรวมภาพโดยรวมอะเลโอเนลเมสซี่ไม่ได้เล่นแย่นะอย่าง WhoScored เนี่ยให้คะแนนเลโอเนลเมสซี่ไปที่ 7.3 แม่งไม่ได้แย่เลยแต่เพียงแค่ว่าเมสซี่เนี่ยยิงจุดโทษไม่เข้าแค่นั้นเองแล้วมันมีอีกหลายจังหวะที่เลโอเนลเมสซี่เนี่ยเปิดแบบสร้างสรรค์โอกาสสร้างโอกาสทองอะอย่างมีจังหวะในนาทีที่ 13 หรือประมาณอะไรช่วงนี้เมสซี่แม่งจับบอลจากตรงกลางสนามแบบแทบจะกลางสนามเลยอยู่ๆแกเปิดบอลเข้าหาให้เอ็มบัปเป้แม่งวิ่งเข้าไปแบบหลุดเดี่ยวอ่ะดีแม่งกาวากาวแบ็คขวาของทางเรอัลมาดริดมาช่วยอ่ะไม่งั้นนั่นคือเรียบร้อยกูตัวรับไม่ได้แน่นอนลูกนั้นแล้วบอลมันลอยด้วยนะครับมันเป็นจังหวะที่เอ็มบัปเป้จับบอลแล้วบอลมันลอยเนาะก็เลยทำให้แบบว่ายิงยากนิดนึงแต่เข้าใจนะเอ็มบัปเป้ยิงลูกนั้นไม่เข้าไม่แปลกเลยเพราะว่าแม่งยิงยากนะครับเพราะว่าการจับบอลจังหวะแรกมันไม่ได้ smooth มากนะแล้วอีกอย่างหนึ่งแม่งมีกาวากาวแม่งมาเบียดมาชนมาผลักอะไรอีกแม่งโอ้โหตอนนี้ต้องยอมรับเลยว่าเอ็มบัปเป้มึงแม่งของจริงว่ะแม่งเด็กนรกของจริงอ่ะแม่งมันเป็นอะไรที่แบบผมมีความรู้สึกอย่างเงี้ยเนี่ยคือฟอร์มการเล่นของเปเชที่ผมกลัวเว้ยตอนที่ผมเชียร์บาร์ซ่าผมอยากเห็นเปเชเล่นแบบนี้ในลีกแม่งเล่นแบบนี้ไม่ได้ไม่รู้เป็นอะไรแต่พอใน Ucl ปุ๊บแม่งเล่นโคตรดุเลยนะครับแต่มันจะมีจังหวะที่ทำให้เรารู้สึกว่าแม่งใช้โอกาสเปลืองมากโอกาสยิงนะครับนัดนี้21 ครั้งอ่ะคือทางเราเนี่ยใช้โอกาสยิงน้อยมากซึ่งตัดภาพไปทางเรอัลมาดริดมีโอกาสยิง3ครั้งครับมีคาเซเมโร่ได้ยิงครั้งหนึ่งมีโทนี่โครสได้ยิงครั้งหนึ่งโรดริโก้ได้ยิงครั้งหนึ่งทางฝั่งเราเนี่ยมีนูโน่เมนเดสได้ยิงครั้งหนึ่งเป็นจังหวะที่เหมือนจะเปิดเลยแต่แม่งอยู่ๆก็พลาดไปยิงนะครับมีเปเรล่ายิงครั้งหนึ่งมีดิมาเรียยิง3ครั้งเมสซี่ยิงไป8ครั้งจังหวะยิงแต่จังหวะยิงเมสซี่แต่ละครั้งนะครับคือติดกองหลังมั่งติดจังหวะติดเซฟบ้างอะไรเงี้ยวันนี้เนี่ยผมต้องพูดนะวันนี้ผมเห็นช็อตที่เมสซี่เนี่ยง้างเท้ายิงแต่มันเป็นจังหวะยิงที่มันไม่เหมือนยิงจริงนะทุกคนมันเป็นการยิงแบบกูยิง พูดไงผมไม่รู้พูดไงวะวันนี้เมสซี่ก็คือผมมีความรู้สึกว่าเล่นไม่ได้แย่แต่แบบใช้โอกาสเปลืองคือมันก็ไม่ใช่โอกาสที่ดีด้วยแหละประเด็นนะอย่างเอ็มบัปเป้นี่มีโอกาสยิง7ครั้งนะครับแล้วก็กานาเกนี่มีโอกาสยิง1ครั้งแบบตรงกลางเลยตอนเปลี่ยนตัวลงมาอยู่แม่งยืนอยู่ตรงกลางเลยนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาบ่นนิดนึงคือหลายคนที่เป็นแฟนเมสซี่เหมือนผมก็ต้องทำใจหน่อยนะเพราะวันนี้ผมอาจจะบ่นเมสซี่บ้างมาในช่วงครึ่งแรกคือก็น่าเบื่อพูดกันตามตรงว่าน่าเบื่อมันมีจังหวะที่เมสซี่เนี่ยแบบจ่ายทะลุช่องให้เอ็มบัปเป้หลุดไป2ครั้งเนาะแต่ก็ทำประตูไม่ได้แม่งมันคือจังหวะเกมที่น่าเบื่อมากๆนะครับแล้วผมพูดกันตามตรงนะนอกจากเมสซี่ก็มีอีกคนหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกแบบ หงุดหงิดก็คือดิมาเรียเพราะดิมาเรียแม่งคือมันเป็นคนที่คนเดียวในสนามนะตอนนั้นนะในช่วงครึ่งแรกอ่ะเป็นคนเดียวที่ฝืนเว้ยคือหลายคนไม่มีใครฝืนนะอย่างเอ็มบัปเป้มันไม่ได้ฝืนเพราะมันไปได้มันหลุดปุ๊บแล้วมันไปได้แต่ทางดิมาเรียนี่แม่งคือกูไหวไม่ไปกูจะไปกูจะมันจะแบบเข้าใจว่าเวลาคนพูดมันตะกุกตะกักอะทุกคนคือมันไปแบบตะกุกตะกักแล้วมันก็ไปไม่ได้แล้วมันก็เสียบอลคือมันฝืนมากหลายจังหวะมากมันมีจังหวะที่แบบว่าควรส่งไหมแม่งจะเลี้ยงควรจะแต่มันก็มีจังหวะที่เขาทำดีไงแต่จังหวะที่เขาทำไม่ดีมันทำให้เราแบบรู้สึกตะขิดใจที่แบบว่าเอ้ยมึงจะดื้อไปไหนมึงจะเลี้ยงไปไหนมึงจะเลี้ยงเข้าโกเขาเลยไหม มันมีความรู้สึกแบบนั้นแล้วจังหวะการส่งบอลการอะไรต่างๆของดิมาเรียเนี่ยมันดูไม่ค่อย work นะครับผมเลยรู้สึกว่าเอ้ยพอสแม่ง50นาทีเนี่ยครึ่งหลังมึงเปลี่ยนเนย์มาร์ลงมาเลยไหมอย่าเพิ่งไปรอจังหวะ70นาทีเลยไม่ต้องเอาเปลี่ยนลงครึ่งหลังเลยไหมอะไรเงี้ยผมก็มีโอกาสว่า ให้เนย์มาร์ลงได้ไหมอะไรเงี้ยมันคือความรู้สึกแบบนั้นเพราะว่าเกมพอเนย์มาร์ลงมาจริงๆในครึ่งหลังมันก็ดีจริงๆนะครับแต่อย่างนี้เราก็ต้องใช้ดิมาเรียไปก่อนนะครับแล้วก็มีหลายจังหวะนะครับจังหวะที่เมสซี่ส่งบอลให้เอ็มบัปเป้เนาะก็เอ็มบัปเป้เมสซี่ก็คือกะรอเข้าไปตรงกลางแล้วเป็นลูกเหมือนวันนั้นเลยวันที่มีดราม่าครั้งที่แล้วอ่ะที่เมสซี่ส่งให้เอ็มบัปเป้ยิงแล้วเอ็มบัปเป้ยิงเข้าแต่เป็นจังหวะที่เมสซี่ขอบอลอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะเหมือนกันวันนี้นะครับเอ็มบัปเป้เป็นจังหวะที่เอ็มบัปเป้แม่งคือแบบว่ากะจะเข้าไปยิงเองแต่เหมือนอยู่ๆ back four ของเขาไอ้คาวาคาวหรือใครสักคนนึงอ่ะแม่งมายืนขวางมายืนขวางพอดีทำให้เล่นยากพอเล่นยากปุ๊บเอ็มบัปเป้ก็กำลังจะส่งบอลคืนกลับหาเมสซี่แต่มันไม่ทันแล้วมันเป็นจังหวะนั้นที่รู้สึกว่า เสียดายนะครับลูกนั้น จบในช่วงครึ่งแรกไปแบบง่วงๆนะครับพอมาครึ่งหลังเนี่ยก็ต้องบอกว่า รูปเกมดูดีขึ้นนะครับก็บุกกันดีขึ้นบุกกันดีมากนะครับพูดกันตามตรงว่าเรอัลมาดริดนี่คือแบบว่าบุกไม่ขึ้นนะครับพอบุกไปเนี่ยวินิซิอุสนี่แม่งไม่มีเลยอ่ะผมแทบมองไม่เห็นวินิซิอุสอยู่ในทีมแล้วอ่ะงงเลยเอ้ยวินิซิอุสเป็นไหนวะอย่างนี้ครับอย่างเบนเซม่าเนี่ยก็หายไปเลยนะส่วนใหญ่ที่จะเด่นๆเลยก็จะมีคาเซเมโร่แล้วก็เซตพวกกองกลางแล้วกองหลังเท่านั้นเองนะเพราะว่ามันเป็นเกมที่เปเชนี่คือบุกยับอ่ะมันประมาณนั้นก็ผ่านไป10นาทีผ่านไป20นาทีมันก็มีโอกาสขึ้นมาเรื่อยๆจังหวะยิงอะไรขึ้นมาซึ่งมันแบบลุ้นไม่ได้เลยนะครับมันมีตรงกรอบอยู่ไม่กี่ครั้งเนาะเกมเนี้ยใบเหลืองเยอะมากนะครับปิวว่อนพอผ่านไปนาทีที่70เนาะเป็นจังหวะที่เริ่มมีการเปลี่ยนตัวกันเยอะแล้วก็มีการเปลี่ยนดีมาเรียออกแล้วเอาเนย์มาร์เข้ามานะครับความจริงก็มีเปลี่ยนมากกว่านี้อีกนะถ้าผมจำไม่ผิดนี่ก็จะมีกันเนเกลงมาเปลี่ยนคือเปลี่ยนผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วนะทีนี้คืออยากให้มาโฟกัสเรื่องผลงานในทีมมากกว่าพอเนย์มาร์ลงมาปุ๊บเนี่ยจังหวะแรกเนย์มาร์แม่งเรียกฟาวได้เลยมันเป็นอะไรที่แบบแม่งเนย์มาร์คือมันดีจริงนะครับแล้วก็ไอ้อย่างจังหวะจุดโทษอย่างเงี้ยที่เอ็มบัปเป้เรียกผมลืมพูดถึงเรื่องจุดโทษจริงๆนะคือจุดโทษเนี่ยผมแม่งคือผมมองผมเป็นคนที่เวลาเลโอเนลเมสซี่ยิงจุดโทษเนี่ยผมจะไม่มีความมั่นใจเลยเพราะผมรู้สึกว่าเมสซี่อ่ะยิงจุดโทษไม่ค่อยเก่ง มันอาจจะยิงเข้าบ่อยแหละแต่เขาพลาดเยอะนะเลโอเนลเมสซี่เป็นคนที่พลาดจุดโทษเยอะเยอะพอสมควรเพราะผมจำไม่ได้เปอร์เซ็นต์เนี่ยถ้าเปอร์เซ็นต์คนที่ยิงแม่นๆหน่อยจะ 80-90% นะเมสซี่มันจะอยู่ประมาณ70 กว่าๆอะไรเงี้ยอย่างเวลาผมเล่นเกมฟีฟ่าเนี่ยเมสซี่เนี่ยค่าเพนัลตี้หรือค่ายิงจุดโทษเนี่ยคือน้อยน้อยมากอย่างคนที่มากสุดในทีมเปเชน่าจะเป็นเนย์มาร์อะไรประมาณเนี้ยคือมันเลยทำให้รู้สึกว่ายิงไม่เข้าเปล่าวะแล้วสุดท้ายแม่งก็เป็นจริงอย่างที่ผมคิดแม่งอยากตบหัวตัวเองมากมึงไปคิดอะไรอย่างนั้นวะทำไมไม่คิดว่ายิงเข้าวะคือตอนที่จังหวะได้จุดโทษนี่คือดีใจมากเลยนะแต่พอเห็นเมสซี่จับบอลไปแม่งก็รู้สึกแบบเชี่ยจะยิงเข้าเหรอวะอะไรประมาณเนี้ยเสียดายนะครับแต่ว่าเอาจริงก็คือมันก็ทำอะไรไม่ได้ครับกูตัวแม่งดีจัดวันนี้ก็คือเดาทางเมสซี่ได้เนาะอ่ะทีนี้ตัดภาพมานะครับตรงที่เนย์มาร์เริ่มได้เล่นละเนย์มาร์นี่คือมีผลกับเกมมากนะครับเมสซี่เนย์มาร์แล้วก็เอ็มบัปเป้เนี่ยคือมันเป็นสามประสานในฝันเลยเว้ยมันเป็นในสิ่งที่เราต้องการให้มันเป็นมากๆในช่วงที่อยู่ในลีกในช่วงที่ก่อนหน้านี้อยากให้มันเห็นมันเป็นอย่างเงี้ยวันนี้เขาทำได้แล้วนะเมสซี่เนย์มาร์เอ็มบัปเป้วันนี้เล่นเข้าขากันแล้วนะแต่มันก็ยังต้องอีกนิดนึงมันต้องเพิ่มอีกนิดนึงแต่วันนี้อาจจะเปลี่ยนเป็นเอ็มบัปเป้เนี่ยอาจจะต้องแยกออกไปหน่อยวันนี้จะมีถ้าเล่นตรงกลางสนามเนี่ยก็จะมีเมสซี่เนย์มาร์แวร์ติแม่งดีจัดมีการส่งบอลชิ่งบอลเข้าทำสวยงามหลายจังหวะมากแต่จบสกอร์ไม่ได้มันก็เป็นอย่างเงี้ยมันจะวนลูปอย่างเงี้ยเนย์มาร์ก็มาเข้ามาสร้างสรรค์อะไรได้เยอะขึ้นนะครับส่วนเมสซี่ก็พอ 20 นาทีสุดท้ายเล่นดีขึ้นทุกคนในทีมเริ่มเล่นดีขึ้นเหมือนแบบกูจะเอาแล้วอย่างเมสซี่นี่คือแบบจังหวะหลังจากพลาดจุดโทษอะแสดงให้เห็นเลยว่าเมสซี่มันพยายามมากขึ้นพยายามแบบต้องแก้ตัวก็ต้องแก้ตัวเนี่ยคือผมงงว่าทำไมเมสซี่ไม่เล่นอย่างนี้ตั้งแต่ครึ่งแรกโอเคอาจจะต้องเก็บแรงหรือด้วยอายุอะไรก็ตามแต่ผมเชื่อว่าเมสซี่สามารถทำได้ผมก็เมสซี่มีปัญหาอะไรหรือเปล่าวะกำลังคิดอยู่นะว่า เอ๊ะมีอะไรหรือเปล่าทำไมถึงเล่นแบบนี้ แต่ถ้ามองโดยรวมอ่ะคือเมสซี่ไม่ได้เล่นแย่นะ ผมบอกไว้ก่อนคือไม่ได้เล่นแย่เลยเล่นดีแหละ แต่เพียงแค่ว่าผมรู้สึกว่าเล่นดีได้มากกว่านี้เมสซี่ตั้งใจมันก็ดีอ่ะมันก็ดีได้มากกว่านี้อะไรประมาณนี้เนาะสุดท้ายก็ทำอะไรกันไม่ได้จนไปถึงทดเวลานะครับทดเวลา4นาทีประมาณ4หรือ6เนี่ยผมจำไม่ได้4นาทีในประมาณนาทีที่3อ่ะ3เกือบ4เป็นจังหวะที่เนย์มาร์โอ้โหสวยมากไขว้หลังไปให้เอ็มบัปเป้คือไงฮะเลี้ยงหลบหลอกไอเนี่ยไอแบ็คขวาที่ลงมาใหม่หรือว่าเกสวะจำไม่ได้ประมาณนั้นอ่ะแม่งเลี้ยงแบบเหวอเลยงงไอ้เชี่ยหลุดเข้าไปได้ไงแล้วสุดท้ายยิงเข้าไปเป็นจังหวะเขาเรียกบอล nutmeg นะครับก็คือลอดดากกูตัวเข้าไปโอ้โหแม่งเท่จัดผมจังหวะนั้นคือเท่จัดผมดูผมแบบเชี่ยนั่งดูแบบโคตรเท่แล้วยิงดีมากนะครับเอ็มบัปเป้ก็จบเกมกันไปนะครับที่1-0เนี่ยก็สิ่งที่ผมกำลังจะพูดก็คือมีประมาณนี้ทั้งหมด ถ้าจะให้คะแนนผมขอยึดตามนี้เลยนะครับ WhoScored เลยแล้วกันเนาะ เอ็มบัปเป้ก็ได้ที่ 8.9 นะครับเป็น MVP ไป รองลงมาก็จะเป็นวารัติที่ 7.6 แล้วก็เมสซี่ก็ 7.3 ประมาณนี้นะครับส่วนทางฝั่งของเรอัลมาดริดในวันนี้เนี่ยผมก็พูดกันตามตรงว่านัดหน้ามันแน่ นัดหน้ามันแน่เพราะอยู่ในบ้านเขาเราก็ต้องไปดูว่าอยากรู้เหมือนกันว่าปารีสจะรับแล้วรอสวนไหมซึ่งผมคิดว่าพอสน่าจะทำแบบนั้นนะครับ แต่วันนี้แปลกใจว่าพอสให้ลูกทีมมาบุกเว้ยแปลกใจวันนี้พอสถือว่าทำทีมโอเคนะ คือเหมือนวางตำแหน่งมาโอเคแต่มึงแก้เกมได้ห่วยแตกเหมือนเดิมเพราะมึงไม่ได้แก้เกมอะไรเลยมึงแค่เปลี่ยนตัวนะครับสำหรับพอสเนี่ยผมก็พูดไปเท่านี้แล้วกันเพราะว่าวันนี้เนี่ยเท่าที่มองดูพอสก็ไม่ได้แย่อะไรแล้วผมรู้สึกผมชอบที่พอสออกมายืนคุมทีมแล้ววันนี้พอสมี action เยอะมากผมรู้สึกว่าพอสมึงควรเป็นอย่างนี้เว้ยเนี่ยคือโค้ชถ้ามึงเป็นอย่างนี้ในลีกอะแล้วมึงทำทีมแบบนี้ในลีกอะกูจะชื่นชมมึงมาตลอดกูจะไม่ด่ามึงเลยแต่เนี่ยวันนี้เพิ่งมาทำได้ดีให้เราเห็นเราก็ต้องชื่นชมเขาเหมือนกันสำหรับตัวพอสนะครับสำหรับวันนี้โอ้โหไม่มีอะไรจะพูดนอกจากขอบคุณเอ็มบัปเป้จริงๆมึงเป็นเดอะแบกจริงๆถ้ามึงย้ายออกไม่รู้จะรู้สึกเป็นยังไงไม่อยากให้ย้ายออกเลยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะหากใครที่ยังรู้สึกคาใจข้องใจหรือใครที่แม่งจะมาด่าเมสซี่อย่างที่ผมบอกเชิญด่านะครับในวันนี้เมสซี่พลาดจริงที่ยิงจุดโทษไม่เข้าแต่เรื่องอื่นๆสำหรับแฟนบอลเมสซี่ที่ดูเต็มเกมนะครับสำหรับคนที่ดูเต็มเกมก็จะรู้ว่าเมสซี่ไม่ได้แย่เพราะเขาสร้างโอกาสทองได้หลายครั้งแต่เพื่อนจบสกอร์กันไม่ได้ อยากให้ฟังกันประมาณนี้เนาะอ่ะจบแล้วจริงๆครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับหากใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องผมนะครับฝากกดติดตามด้วยเนาะแล้วก็ยังมีแฟนเพจนะครับคอยอัปเดตอะไรต่างๆนานามีคลิปวิดีโอจังหวะยิงให้ลงเพราะถ้าลงใน YouTube เนี่ยมันติดลิขสิทธิ์เนาะหากใครอยากโดเนทได้เลยนะครับไปแล้วครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ